เอาละจ้ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน เราอยู่กันใน PKXD อีกแล้วนะ เออ วันนี้จะมาทำอะไรกันดีล่ะ เออ ใช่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 เนี่ย เราอยู่ใกล้กับ pet shop พอดี หรือว่าเราจะลองรับน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงดูดีไหมนะ นี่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 ลองเข้าไปดูกันเถอะ สวัสดีชาวเมือง ฉันมีของขวัญพิเศษสำหรับคุณ มันก็คือ เพชรโพลข้างในมีสัตว์เลี้ยงที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ โอ้ เขาจะให้ของขวัญเราเป็นไข่สัตว์เลี้ยงเหรอ เพชรโพลมีสิ่งที่แตกต่างกันและหลากหลายสายพันธุ์นะ สามารถค้นพบได้ใน PKXD Universe นี่คือเพชรโพลของแรกของคุณ ไปที่แอป Pets ในโทรศัพท์ของคุณแล้วก็เริ่มฟักไข่ได้เลย ว้าว เราจะได้ เราจะได้สัตว์เลี้ยงฟรีๆเลยเหรอเนี่ย โอ้ ไหนมาที่โทรศัพท์แล้วก็เข้าไปที่แอป Pets นี่เหรอ นี่เหรอ โอ้ สามารถ skip ได้นะ มันต้องใช้เวลาทั้งหมด สิบเอ็ดโมง เอ้ย สิบเอ็ด ชั่วโมงในการฟักตัวอ่ะ แต่เราลองลอง skip ดู นี่เหลือ เจ็ด ชั่วโมงแล้ว อ่ะ skip อีกรอบ นี่เหลือ สาม ชั่วโมงละ อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะฟักได้แล้วนะ ตื่นตื่นตื่น เปิดออกมา น้องแมว โอ้ย น่ารักจังเลย ได้แมวมาแล้ว แล้วน้องจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง โอ้ย น้องออกมาเลยเหรอ เฮ้ย น่ารักจังเลย นี่รูปหัวรูปหัว เงยเงยน่ารัก เอ็นดู <laughs> อุ้มน้องเลย อุ้มน้อง <laughs> ดูหน้าตา จิ้มริมน่ารัก ไป เรามาดูส่วนอื่นๆนะ เผื่อเราจะมีปัญญาซื้อของอะไรให้น้องสักหน่อย มีของแบบของประดับแมว ของประดับหมาอะไรอย่างงี้ปะ ทางนี้ ทางนี้เป็นรูปหมาเหรอ ทางนั้นไม่เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นรูป <laughs> แล้วแบบมันไม่ มันไม่ได้แยกใช่ไหม เป็นเท้าหมาเท้าแมว มันไม่ได้แยกใช่ปะ <laughs> โอ้โห นี่ไง นี่ไง สามารถซื้อของให้น้องหมาน้องแมวได้ที่นี่สินะ เฮ้ย นี่ ชามข้าว โอ้ มีหูงอกออกมา สองพัน <laughs> แล้วนะ เรามีตังค์อยู่เก้า เอ้ย มีตังค์อยู่สี่พันห้าเองนะ เราต้องหาอะไรที่มันแบบเพนมิชหน่อยชี อันนี้ อันนี้น่าจะน้องหมานะ สองพัน อย่างน้อยชามข้าวก็คือสองพันหรอ สองพัน อันนี้น่าจะถูกสุด สองพัน เหมือนกัน ถ้ามันสองพันฉันก็ต้องซื้อของให้มันมีหน้าตาน่ารักสิ จะเป็นไปได้ยังไงที่ฉันจะซื้อของธรรมดาในราคา สองพัน อันนี้ยี่สิบ มีข้าวและน้ำพร้อม เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ มันสะดวกที่จะใช้มากๆเลย โอ้ นี่ให้น้องทดลองรับประทานได้เลยเหรอ ไหนลองดิ ไหนไปกินหน่อยน้อง โอ้โห กำลังจ้ำเลย กำลังจ้ำ ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำ เอานี่ก็เป็นที่นอน อ่ะ เลี้ยงในนี้ได้เลยดิ <laughs> โห ตู้ปลานี้ก็เฉย กินอิ่มยังอ่ะ เออว่าเราต้องสั่งให้น้องหยุดกิน น้องถึงจะหยุดกินเหรอ อ่ะ หยุดกิน <laughs> ทางนี้เป็นไง ไหนไหนอาบน้ำดิ อาบน้ำ <laughs> นี่ลองใช้ผลิตภัณฑ์จริงค่ะคุณ ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของจริง อ่ะอ่ะอ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่ะนะลองลองนอน ลองนอน นอนได้ไหม เขาให้นอนไหม เขาให้ทดลองนอนปะ <laughs> ดูเหมือนจะไม่ให้ทดลองนอนนะ แหม น่าเสียดายไปนะเจ้าเหมียว มันตั้งชื่อน้องได้ไหมเนี่ย อยากรู้จัง นี่ทุกคน เรามอบหมายภารกิจให้ทุกคนเลยแล้วกัน นี่ จงตั้งชื่อ จงตั้งชื่อเจ้าน้องเหมียวให้เรา นะทุกคน หิวน้ำหรอ น้องบอกว่าหิวน้ำ มันไม่มีน้ำ มันมีแต่ข้าวให้กินนะ <laughs> นี่ เอา เอาไปเลือก เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะ น้อง เรา เอาเป็นว่าเรามาตั้งชื่อให้เจ้าน้องเหมียวนี่กันนะทุกคน นี่ พิมพ์มาด้านล่างเลย แล้วเราก็จะเอาไปสุ่ม <laughs> พิมพ์มา ส่งชื่อมา ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่ดูน่ารัก หรือว่าชื่อที่ดูแหวกแนวขายขำเอาฮา ก็ได้หมด ชื่อแบบดูแล้วสวยก็เอา ส่งมาทุกคนพิมพ์มาเลย ช่วยกันตั้งชื่อน้องนะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาชื่อที่ทุกคนพิมพ์มาไปเข้าเว็บสุ่มชื่อ เออ แบบวัดดวงกันไปเลย <laughs> ชื่อใครดวงดีสุดก็จะได้เป็นชื่อของน้อง อะไรอย่างงี้ เออ มา มา มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะจ๊ะ น้องจะได้ดีใจ มีคนมาต้อนรับเยอะ อ๋อ ตอนนี้เราเรามาช้อปปิ้งของให้น้องกันก่อนดีกว่านะ อ่างอาบน้ำบ้านเราใหญ่นะ <laughs> ไหนลองดูหน่อยสิ สิบ อันนี้เท่าไหร่ สองพัน อืม อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็สิบ อืม นี่อ่างเล็กสองพัน สี่พัน อันนี้เท่าไหร่ สี่พัน โอเค ตอนนี้มีแนวโน้มว่าเราจะซื้ออะไรที่แบบกระทัดรัดให้น้อง <laughs> แต่อันดับแรกเราซื้อชามข้าว ให้น้องก่อนดีกว่านะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราควรซื้อชามข้าวที่มันแบบ พร้อมพร้อมใส่น้ำไปเลยได้ไหม อันนี้อะไรอะ ชามข้าวอย่างเดียว เนี่ยแบบเนี้ยดูโอไปเลย double ดิ double ยี่สิบ จบจบ อ่ะ แล้วก็ต่อไปอะไร ต่อไปก็ต้องเป็น ที่นอนดีกว่า ที่นอน ที่นอนนะ ที่นอน ไหนดูที่นอนหน่อยสิคะ อันนี้อ่ะ อันนี้เป็นไง สองพัน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สองพัน น้องหิวน้ำอ่ะ แบบหนึ่งนะน้อง มันไม่มีที่กินน้ำให้น้องตอนเนี้ยเด้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบตัดสินใจซื้อที่นอนให้น้องสักอันก่อนดีกว่า อันใหญ่นี้เท่าไหร่ สิบ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สิบ เอาอันนี้ เพราะว่านี้สีม่วง <laughs> สิบ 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 ไปเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอ่างอาบน้ำใช่ไหม อ่างอาบน้ำนะ อ่างอาบน้ำจากที่ใครควรคิดดูแล้วนั้น ก็คือแมวจะมีอ่างอาบน้ำก่อนคนอีก <laughs> เออ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าชอบอันนี้อ่ะ อันนี้น่ารักดีอ่ะ อ่ะอ่ะเราน้องแมวเราตัวกระจิตเดียวเอง ทำไมต้องมาแบบ อ่างใหญ่ไปทำไม เอ้ย นี่ไงน้ำ น้องกินน้ำเร็ว นี่ได้กินน้ำแล้ว เย้ โอ้โห แฮปปี้ มีความสุข อ่ะ อิ่มยังอ่ะ <laughs> อิ่มแล้วแหละ เออ ไปกันเถอะ นี่ ว่าไงนาย หวัดดี อ๋อ เวลคัม ยินดีต้อนรับสู่ อ่า Pet Care Shop นะ เรามีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยที่คุณต้องการสำหรับ อ่า ทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณแฮปปี้ แล้วก็สุขภาพดี แล้วก็เดินดูรอบๆได้เลยนะ โอเค โอ้ เอาละ เราไปกันเถอะเจ้าเหมียว ตรงนี้ก็มีสุ่มสัตว์เลี้ยงอีกนะเนี่ย สองพันกับสามพันหรอ อืม น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้เราขอเลี้ยงเจ้าเหมียวตัวนี้ก่อนละกันนะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มีตารางด้วยเหรอ วิวัฒนาการของน้อง นี่ไง เป็นเบบี้อยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมี มีขั้นถัดไป แล้วก็มีอีกขั้นถัดไป <laughs> เนี่ย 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 เออ มันจะมีการวิวัฒนาการ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู เราจะเลี้ยงน้องให้เติบใหญ่ ตรงนี้ก็มีสุ่มเหมือนกัน ห้าพันนะ ห้าพันตรงนี้ อันนี้คืออะไรกำลัง coming soon เฮ้ย จะมีโซนใหม่เร็วๆนี้ใช่ไหม ได้เลยค่ะคุณพี่ รอเจออยู่นะคะ เอาละ ตอนนี้เราออกกันก่อนดีกว่า โอ้ย ออกมามืดแล้วอะ ดูเจ้าเหมียวดิ ดูเหมือนว่าอยากจะอาบน้ำนะ โอเคได้เลย เราพาเจ้าเหมียวกลับไปอาบน้ำกันดีกว่า วันนี้ก็เบาๆประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ขึ้นสเก็ตบอร์ดก่อน อ่ะ เดี๋ยวนะ ไป วิ่งกลับบ้านกันเถอะ เฮ้ย อันนี้ร้านขายรถนี่ใช่ไหม อยากได้นะ แต่ยังไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ค่ะ ซื้อของให้หมาให้แมวไปหมดแล้วค่ะ เนี่ยร้านขายรถ โอ้ เดี๋ยวไว้จะแวะมาดูนะคะ ไปก่อนค่ะ บ้านฉัน น้องตามมาแล้ว จะได้กลับไปอาบน้ำ เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมมีอะไรปลอยอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ เฮ้ย พลังงานบางอย่าง <laughs> ใน P PKXD มีพลังงานบางอย่างที่รออยู่ อย่าง <laughs> ไม่มีอะไรมากั้น เอ๊ะ ไปแล้วรีบวิ่งกลับบ้าน พระจันทร์ลอยเด่น ตรงนั้นมีบ้านคิตตี้ใครมาขึ้นใหม่ด้วยเหรอเนี่ย ดูดิ มีบ้านคิตตี้ใครก็ไม่รู้มาขึ้นอยู่ข้างบ้านเราด้วย สวยเชียร์ ไว้มีตังก่อนเถอะ สตรอเบอรี่เราเก็บได้ยังอะ <laughs> น่าจะยังใช่ไหม เอ้ย กดไลค์บ้านตัวเองก่อนนะ <laughs> โอเค เข้ามาในบ้านกันแล้ว อันดับแรกเราต้องเอาของออกมาตั้งก่อน ของที่เราซื้อให้น้องหมาน้องแมว อยู่ไหน เอ้า มันก็ซื้อจากตรงนี้ได้เลยนี่นา โถเอ๋ย ในกล่องในกล่อง เราซื้อมาแล้ว นี่ เอาไปไว้ในห้องครัวแล้วกันนะ นี่ เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บเงินก่อน แล้วเรา แล้วเราค่อยมาแต่งบ้านเพิ่มเติมเนาะ ที่นอนเหรอ ให้น้องนอนในไหนดีล่ะ โห มีที่นอนเจ๋งๆอีก แหม เราก็ดันซื้ออันแบบธรรมดาสามัญโลกมาแล้วด้วย ไม่เป็นไร เก็บตังค์ซื้อใหม่กันนะทุกคน <laughs> เป็นกำลังใจให้เราด้วย <laughs> ที่นอนก็บอกเลยว่าก็ อ่ะ นอนด้วยกัน มา ข้างเคียง ตรงนี้เลย เรามอบที่ตรงนี้ให้เจ้า แล้วสุดท้ายก็ อ่ะ อาบน้ำใช่ไหม ก็เป็นแมวประเสริฐนะ เป็นแมวประเสริฐ มีอาบน้ำก่อนฉัน <laughs> มีอาบน้ำก่อนฉันด้วยเลยจ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้เลยจ้ะ เรียบร้อย น้องอ่ะ อ่ะ น้องอยากอาบน้ำอยู่พอดี ไปอาบเลย เอ๊ะ ว่าเรา ว่าแต่เราเนี่ย มีตังค์ซื้อที่อาบน้ำของตัวเองหรือยังก่อน ไหนขอดูหน่อยสิ อ่า มีชักโครก สองพันแล้ว ชิงชิงช่องได้อย่างเดียวนะบ้านนี้ <laughs> ถ้าจะซื้อ ใช่จริงๆด้วยที่อาบน้ำมันสี่พัน <laughs> ไม่ โอ้ยมีแบบไม้ๆด้วยว่ะ เอาว่าเรามาเดี๋ยวเรามาเก็บตังค์แต่งบ้านธีมไม้กันดีกว่านะ แบบว่าแบบมีความธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาตินิดนึงว่าไป เอาว่าตอนนี้เรามาดูเจ้าเหมียวของเราก่อนดีกว่าตอนนี้ยังเป็นแค่เจ้าเหมียวอยู่เพราะว่ายังไม่มีชื่อทุกคนอย่าลืมตั้งชื่อล่ะ นะ นี่ก็ได้เวลาดึกแล้วแหละคงได้เวลานอนแล้วแหละนะ อ่ะเราพาเจ้าเหมียวไปเข้านอน นอนนะ เจ้าเหมียว เอาละฉันก็จะนอนเหมือนกัน กูดไนท์จ้าทุกคน